จะได้พวงมาลัยเด้อ
เครื่องฟิสตาร์ทติดง่ายนะคะ รถอีแตนนะคะ เครื่องยนต์คูโบต้านะคะ อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ รถอีแตนกระบะไม้นะคะคันนี้ พร้อมใช้งานพร้อมส่งในราคา ห้าหมื่นเอ้ยไม่ใช่ เก้าหมื่นแปดพันบาทนะคะ ขายถูกๆเลยนะคะ เครื่องแน่นเกียร์ดีสีก็สวยด้วยนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ เก้าหมื่นแปดพันบาทจ้า ซื้อวันนี้ส่งฟรีนะคะ เหลือเพียง เก้าหมื่นห้าพันบาทนะคะ จอด เข้าเกียร์ง่ายนะคะ เครื่องก็ดีนะคะ สนใจซื้อไปใช้งานได้นะคะ ซื้อไปใส่ในงานหน้าจ้ะ ขับไปหน้าก็ได้จ้ะขับไปตลาดก็ได้ขับไปขับไปเอียงก็ไปรูดบัตรก็ได้จ้ะบรรทุกของได้เยอะนะคะคันนี้เครื่องแน่นมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์คูโบต้านะคะ อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์นะคะ เนี่ย รถสวยพร้อมใช้งานพร้อมส่งนะคะ เหลือเพียงราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาท เอ้ย เหลือเพียงราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ เข้ามาชมที่ร้านได้นะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ